แนวคิดของผมคือผมจะห้อยของให้มันสวย
เบิกทางรถพุ่มพวง เดลิเวอรี่ไทบ้าน
ผมจะซื้อของที่ดีที่สุด กำไรน้อยนิดนึง แต่เราขายหมดทุกวัน
มาหอหน้าบ้านเด้บ่ต้องเสียน้ำมันรถบ่ต้องเสียเวลาของมันสิหลายกว่าหมู่มีตัวเลือกเยอะที่สุดสามารถสั่งเป็นขีดได้ อยากได้หลายอยากได้น้อยเอาได้เบิดสิเป็นการเป็นงานก็สั่งได้เบิดค่ะ
เพิ่นก็สิใส่ถุงหอยแขวนไว้ให้เฮาเลือกเองนะจ๊ะ ถ้าอยากได้หยังเฮาก็หยิบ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 เฮาก็ฮู้ราคาเพราะว่าเฮาซื้อประจำ
ตัว25 บาท
คือของดีมันจะขายตัวของมันเองครับ อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมไปทีหลังและผมขายได้ แล้วก็สายก็ยังขายได้
น็อตขาดพลาดเป้าหมายไป 10 นาที โอกาสของลูกค้าที่สิมาหาก็คือช่วงเปลี่ยนยาง
จำได้เมื่อแล้วค่ะว่าอีหยังอยู่บันไดเพราะว่าสื่อดูสื่อประจำนะคะ
ซื้อร้ายก็แถม แถมบักไฟก็มี
มาเขาโทรทัศน์นะเว้ยมาใส่
อุ้ยอย่าไปจะเขาไปแล้วออกว่าได้ดิ
ญาติกันฝ่าเอาเดี๋ยวหมดเด้
เปลี่ยนซื้อไม่รถกับข้าวคนลุม
ปลาทู
สอง
หมดเลย
มันหมดแล้วผมซื้อไปให้แมว